ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะสวัสดีค่ะวันนี้สโนไวท์ชวนตัดผมนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นกิจกรรมสโนไวท์ชวนตัดผมนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มีแกนกระดาษทิชชู่นะคะที่ใช้แล้ว
การ แจงกระดาษเช็ดชู่นะ
ค่ะ
แจงกระดาษเช็ดชู่รองไว้
ค่ะแกนกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้ว
แจงกระดาษ
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นกระดาษสีต่างๆนะคะ
กระดาษสีต่างๆ
คือ ใช่ค่ะกระดาษสีต่างๆไม่จำเป็นต้องเอาหลายสีก็ได้นะคะเอาสีเดียวก็ได้ตัดนะคะ ตัดเป็นชิ้นยาวๆแล้วก็ตัดให้เป็นเส้นๆแบบนี้แล้วก็เอาม้วนติดกับแกนกระดาษทิชชู่นะคะอันนี้แม่ปุ๋ยทำเป็น2ชั้นเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะให้เด็กๆได้ใช้ฝึกการตัดกรรไกรนะคะอันนี้หนูยิ้มแย้มเขา คล่องแล้วนะคะแม่ปุ๋ยก็เลยให้เขาใช้กรรไกรของจริงนะคะแต่หนูยิ้มแย้มต้องระวังนะคะตอนนี้ ผมของพี่ต่างๆเนี่ยยังไม่มีหน้าตาเลยหนูยิ้มหนูแย้มช่วยเติมหน้าตาก่อนนะคะ
เอาสี
ตาสองข้างอันนี้ค่ะอย่างนี้ต้องเติมตรงนี้วาดตรงนี้
ปากกามาหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาลงไปเลย
ใช่ เอาตาโตๆนะจมูกโตๆปากเยอะๆปากกว้างๆนะ
ตาเล็ก
เอาตาใหญ่ๆเลยนะ
เอาตาเล็กๆ
ตาอยู่ไหนนั่นจมูกกับปากใช่ไหมคะ แล้วตาหนูยิ้มล่ะคะ
ตาอยู่นี่ตาเล็ก
โอ้มองไม่เห็นเลยเอาตาใหญ่ๆจะได้มองเห็นชัดๆแม่ขอตาใหญ่ๆเลยค่ะเพราะว่าพี่ผมของพี่ต่างๆเนี่ยผมพี่เขาเยอะค่ะ
ๆตาเล็กๆตาเล็กๆ
ต้องตาโตๆ
ตาโตแล้วตาโตแล้ว แล้วก็
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเตรียมตัวตัดได้เลยค่ะสโนไวท์
ตัดที
เดี๋ยวโดนมือนะต้องตัดตรงไหนคะจับตรงหน้าค่ะลูกจับตรงหน้าพี่ค่ะใช่ จับตรงนี้ เดี๋ยวแม่สอนนะ แล้วพี่ก็ตัดไป เดี๋ยวอย่างนั้นพี่ก็ตัดไปใช่ถูกต้องค่ะ
ผมยุ่งมากเลย
ผมยุ่งมากเลยกิจกรรมนี้นะคะเด็กๆชอบมากเลยนะคะหนูยิ้มแย้มชอบกันมากเลยแม่ปุ๋ยทำให้หลายรอบแล้วนะคะ แนะนำแม่ๆเลยนะคะ อุปกรณ์ก็หาง่ายนะคะ
ผมยุ่งมาก
ค่ะ
แต่ก็ยาก
ใช่ค่ะอันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะเพิ่มเลเวลความยากนิดนึงก็คือผมมันจะยุ่งเหยิงอย่างนี้นะคะ การคาดคะเนตากับมือเนี่ยเขาจะต้องเล็งดีๆนะคะถึงจะตัดได้ ดูหน้าแต่ละคนมุ่งมั่นมากเลยนะคะ โอ้โห <laughs> เป็นผู้ชายเลยเหรอ <laughs> หนูยิ้มแต่เป็นผู้ชายเลยเหรอคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ